ไปถอดหงอกให้แม่ก่อนนะ พี่นัดตอนไลฟ์คุยหนูจะกลับ
พี่สตรีมมะเนี่ย
โอเคโอเคได้เลย
มา
Don't even think about running away, sweetie.
คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงใหลในผมดำ ถ้าเป็นกาแฟ
บายบายนะพี่นัท
สู้สมรภูมิเอา
บ๊ายบายครับ
จะกลับมาอีก 20 นาที
สู้อย่างมีสไตล์
โอเค
Welcome to my playground. Ready for a jolt now?
บายไปถอนหงอกละ
โอเคครับโอเค
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ปืนแล้ว
โอ้มีสองตัว เฮ้ยแหลก แหลกอะแหลก
ได้ปืนแล้ว
แหลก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 
ขอของหน่อย
ไปไหนแล้วตัวปะกิ้งยิงไม่ทัน มันวิ่งเร็วมากเลยทุกคน
ไปตรงนั้น
มันหายไปไหนแล้ว
เป็นแล้วหรอ
สถานีรางสไลด์อยู่ที่นี่
เมื่อวานหนูคุยกับพี่แล้วย่าหนูบอกว่าคุยกับหนุ่มๆไปแล้วเหรอพี่ยังไม่ได้คุยเลย เป็นแล้วเหรอฮะอะไรเป็นแล้วเหรอ เมื่อวานหนู คุยกับพี่แล้วย่าหนูบอกว่าคุยกับหนุ่มๆไป แล้วเหรอ พี่ยังไม่ได้คุยเลย เป็นแล้วเหรอฮะ อย่างอ่ะ
เป็นแล้วหรอเป็นแล้วหรอ
เป็นอย่างอ่ะ
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
เป็นอย่างอ่ะ
Double kill.
ตกใจหมด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Team Wipeout.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้ตัวนี้ของเพียบเลยไปเอาของมาจากไหนวะ
Dominating.
เมื่อวานหนูคุยกับพี่แล้วย่าหนูบอกว่าคุยกับหนุ่มๆเป็นแล้วหรอ อ๋อคุยกับหนุ่มๆเป็นแล้วหรอ อ๋อ
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจความหมายแล้ว เมื่อกี้ไม่เข้าใจความหมายตอนนี้เข้าใจความหมายแล้ว ตอนนี้เข้าใจแล้วครับผม เล่นด้วยเหรอใครอ่ะมาพี่ดื้อเหรอมา สวัสดีครับพี่แก้มสวัสดีครับ อุ้ย รถหล่นใส่หัวดีไม่ตาย
Tung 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 sahur.
ไปตรงนั้น
เฮ้ยมันคนหรือเปล่าอ่ะยิ่งเห็นแวบๆสีดำๆใช่คนปะ ใช่ปะทุกคนเมื่อกี้ใช่ปะ เห็นสีดำๆแวบๆอ่ะ หรือว่าตาลายวะ อ้าวไม่ได้ลายคนจริงๆด้วย นึกว่าตาลายเมื่อกี้อ่ะ คนจริงๆด้วยนะนึกว่าตาลายนะ เหลืออีก16ตัวทุกคน16ตัวอยู่ไหน สวัส
สวัสดีครับทุกคนเหลือ16ตัวแล้วมันอยู่ที่ไหนอ่ะ ไป มันอยู่ที่ไหนอ่ะ
ขอของหน่อย
มันอยู่ที่ไหนทุกคนมันอยู่ที่ไหน บอกผมมาเดี๋ยวผมจะยิงมันหน่อยหุ้ยมันยิงหัวใครไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนขบวนขบวนขบวน ขบวนเลยขบวนขบวนชุบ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 ยิงมันยิงมัน ไปยิงมันชุบเพื่อนอยู่ เอาเลยชนมันเลยชนมันเลยพี่ชนมัน เออ ชนมัน มันตายแล้วเหรอ มันตายง่ายจังอะอ้าวทำไมพี่ไม่พันยา ทำไมพี่ไม่พันยาผมเห็นเลือดพี่น้อยตั้งนานพี่ไม่พันยา
Unstoppable!
เดี๋ยวผมไปชุบเดี๋ยวผมไปชุบ อ๋อตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่ ผมไปชุบก่อน
ของอยู่นี่
เฮ้ยข้างหลังมาเหรอ
Rampage!
ใครยิงผมข้างหลังอ่ะ ใครยิงผมข้างหลังวะ
พบศัตรูแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปชุบ เมื่อกี้ใครยิงผมวะ ไหนวะ ก็ว่าอยู่ไหนยิงหน่อยยิงหน่อยฮัลโหล หาไม่เจอ
ขอบคุณนะ
ตรงข้างบนนั่นแหละอีกตัวนึงอะ ไอวอลตรงไอวอล อยู่ข้างบนตรงไอวอล แต่ก็เหรอเดี๋ยวผมไปชุบพี่เขาก่อน มีที่ชุบอีกไหมเนี่ยอ๋อที่ชุบอยู่ในวง เห็นแล้วเห็นแล้วที่ชุบอยู่ในวงไปนึง แป๊บนึงนะ ไหนตู้อยู่ไหนวะ อ๋อนี่เฮ้ยคน อยู่ที่ตู้พี่ นั่นไง คนอยู่ที่ตู้เนี่ย คนอยู่ที่ตู้พี่วิ่งไปไหนอะ เอาพี่ข้างหลังมันยิงพี่อยู่อะเอ้า อะไรของเขาอะ
สวัสดีครับ
Wipeout.
Killing spree.
สวัสดีครับพี่เอเต